สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Smile Channel วันนี้สมายจะมาสาธิตการผสมเกสรของเจ้าแมมขนแกะนะครับ ซึ่งในรูปนะครับก็จะเป็นแมมขนแกะ ลูกผสมนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะของ ขนแล้วก็ลักษณะของดอกที่แตกต่างกันนะครับ สมายจะนำสองต้นนี้นะครับมา ผสมเกสรนะครับ เผื่อที่ว่าลูกของเขาในรุ่นต่อๆไปนะครับ จะได้มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาให้ดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะเป็น คอเซปปลายแหลมนะครับ ที่ใช้คีบละอองเกสรตัวผู้นะครับ เราจะคีบบริเวณของอับ ละออง เรณูเกสรตัวผู้นะครับ ก็จะได้เป็นเกสรตัวผู้นะครับ เดี๋ยวสมายจะซูมให้ดูนะครับ เกสรตัวผู้นะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะทำการป้ายลงไปยังยอดของเกสรตัวเมียนะครับ ของอีกต้นหนึ่งนะครับ ป้ายลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำสลับกันนะครับ โดยจะเอา อับละอองเรณูเกสรตัวผู้ของเจ้าต้นนี้นะครับ เดี๋ยวสมายจะคีบให้ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการ ป้ายลงไปยังดอกบริเวณของเกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งนะครับ ทำไขว้กันนะครับ ป้ายลงไปแบบนี้นะครับ โอเคครับ เท่านี้ก็เป็นการช่วย ผสมพันธุ์เกสร ของเจ้าแมมขนแกะแล้วนะครับ เดี๋ยวสมาจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ลักษณะของถ้าสมมุติว่าผสมติดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 1 เดือนนะครับ เจ้า แมมขนแกะก็จะติดฝักนะครับ จะมีลักษณะเป็น ฝักสีชมพูนะครับ คล้ายๆกับ พริก นะฮะคล้ายๆกับพริกสดนะครับ จะเห็นว่านะครับการผสมพันธุ์ของเรานะครับ ก็ ถือว่า 100% นะครับ ก็คือ ทั้งสองต้นเนี่ยติดฝักทั้งคู่นะครับ โดยในวันนั้นเนี่ยสมายก็ได้มีการ ผสมต้นอื่นด้วยนะครับ ก็พบว่าติดฝักด้วยเช่นกันนะครับ ลักษณะฝักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ เพราะว่าฝักเป็นสีชมพูแล้วนะครับ สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ฝักพวกนี้นะครับ เราก็จะไปทำการ แกะล้างน้ำนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปเพาะกันต่อไปนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่สมายได้ ผสมพันธุ์ไว้วันก่อนนะครับ ทั้งหมดวันนี้ก็จะมีด้วยกัน4ฝักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสมายจะทำการล้าง แบบไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ส่วนการล้างฝักนะครับ เราก็จะล้างผ่านน้ำ บนตะแกรงนะครับ เพื่อไม่ให้ เมล็ดของเรานะครับร่วงลงไปนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยรักษาสภาพของเมล็ดที่เราจะทำการเพาะต่อไปนะครับ ขั้นตอนการล้างเมล็ดนะครับ เราก็ขยี้ตรงฝักนะครับ เพื่อเป็นการล้างพวกเมือก แล้วก็เป็นการทำความสะอาดเมล็ดนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการล้างเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการผึ่งนะครับ ผึ่งแดดประมาณ 1-2 วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เก็บ เมล็ดของเราไว้ในที่แห้งนะครับ ไว้ในที่แห้งประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ถึงจะลงปลูกนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สมายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Smile Channel ด้วยนะครับ